มาต่อกันข้อ เอ สอง ข้อที่สิบนะคะ ความลึก อันนี้เขาก็จะให้ เอ่อ เขาจะให้ input เป็นความลึกที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะ ตัวแรกด้านนี้นะคะ แล้วก็เป็นความกว้างที่จะไปต่อด้านขวานะ ก็คือเขาจะให้มาให้เราวาดภาพตัดขวางของทางน้ำได้อย่างนี้นะคะ อย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่า ลงหนึ่งหน่วย ลึกขึ้นหนึ่งหน่วยนะ แล้วก็ไปไปทางขวาสองหน่วย ก็คือลงหนึ่งหน่วยไปทางขวาสองหน่วยนะคะ ลงหนึ่งหน่วยไปทางขวาสามหน่วย ลงหนึ่งหน่วยไปทางขวาสามหน่วยนะ ลงหนึ่งไปอีกหนึ่งนะ ลงหนึ่งไปหนึ่ง ลงหนึ่งไปสาม ขึ้นหนึ่งไปหนึ่ง ขึ้นหนึ่งไปหนึ่ง ลงหนึ่งไปห้า ขึ้นหนึ่งไปหนึ่ง ขึ้นหนึ่งไปสอง ประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะให้ว่า เออเขาต้องต้องการมีเรือกี่ลำเนี่ยที่จะผ่านทางน้ำทางนี้นะ เราให้เราหาว่าเรือเนี่ยมันจะลงลึกสุดได้เท่าไหร่นะคะ เรือแต่ละลำ อย่างตัวอย่างเนี่ยก็คือถ้าเรือสามหน่วยเนี่ยถ้าเรือสามหน่วยนะ ไปได้ลึกสุดเลยคือสี่ลึกสี่หน่วยนะคะ ถ้าเรือห้าหน่วยก็จะได้แค่สามหน่วยนะ ถ้าเรือเท่าไหร่นะสิบหน่วย ถ้าเรือสิบหน่วยก็จะลงได้แค่สองนะ ถ้าเรือสิบแปดหน่วย สิบแปดหน่วยนะ ก็จะลงได้หนึ่ง เรือยี่สิบหน่วยจะลงไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ Input ก็คือจำนวนจำนวนพิกัดที่เขาจะให้เราวาดวาดรูปทางภาพตัดของทางน้ำได้นะ เก้าบรรทัด แล้วก็อีกห้าบรรทัดเนี่ยจะเป็นความกว้างของเรือ Output ก็คือเป็นห้าบรรทัดว่าเรือแต่ละลำเนี่ยไปได้ลึกสุดกี่หน่วย ประมาณนี้นะ อ่ะ ทำยังไง ทำยังไงมาดูกัน อันนี้เราให้พิกัดปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นศูนย์ศูนย์นะ ก็คือลึกลึกอยู่ที่ศูนย์นะคะ แล้วก็ซ้ายสุดเนี่ยพี่ให้พี่ให้ตำแหน่งนี้เป็นศูนย์นะ อ่ะ ก็คือตอนนี้อยู่ลึกศูนย์ขวาศูนย์นะ ดูพิกัดแรก พิกัดแรกหนึ่งสอง ลงหนึ่งไปสอง แสดงว่าความลึก เริ่มลึกหนึ่งเนี่ย เริ่มที่พิกัดที่ศูนย์นะคะ แล้วก็ไปอีกสอง ตอนนี้เราก็เลยอยู่ที่ลึกหนึ่ง ขวาสองนะ ตอนนี้เราอยู่ลึกหนึ่งขวาสอง เราก็ดูอันถัดไป อันถัดไปหนึ่งสาม แสดงว่ามันต้องไปลึกเพิ่มนะ ซึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ขวาสองลึกหนึ่งนะคะ เราก็จะเปลี่ยนไปความลึกที่สองนะ โดยที่ความลึกที่สองเนี่ยจะเริ่มที่ ตำแหน่งที่สองนะ ก็จะเริ่มเริ่มที่ทางขวาเท่ากับสองนะคะ ตอนนี้เราก็จะอยู่ที่ลึกสองนะ แล้วก็เราไปสามหน่วย แสดงว่าเราขวาห้าหน่วยแล้วนะคะ อ่ะ ดูอันถัดไป หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ทำยังไงต่อ เราก็ดู เราจะลงไปความลึกที่สามนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้า แสดงว่าเราจะตัดลงไปที่ตำแหน่งที่ห้านะคะ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นลึกสาม ขวาหก หนึ่งสามนะคะ ตอนนี้เราอยู่หกนะ แสดงว่า ความลึกสี่เนี่ยเราเริ่มที่หกนะ แล้วเราก็ลึกลึกเป็นสี่นะ แล้วเราไปสามหน่วยถูกไหม ก็กลายเป็นเก้านะคะ ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูขาขึ้นมั่ง ขึ้น ขึ้นหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง ขึ้นหนึ่งไปอีกหนึ่ง ทำยังไง ตอนนี้เราอยู่สี่เก้าถูกไหม ถ้าเราจะขึ้นเนี่ย แสดงว่า อ่า ความลึกที่สี่เนี่ย เราจะจบที่เก้านะ เราก็เลยได้ความกว้างเป็นเก้าลบหกเหลือสาม อ่า เราได้กว้าง กว้างเก้าลบหกเหลือสามนะ แล้วเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนความตื้นขึ้น ตื้นขึ้นก็เหลือสามนะคะ ตื้น ตื้นจากสี่ก็เป็นสามนะ แล้วก็ ทางขวาเป็นไง ไปอีกหนึ่งหน่วย ตอนนี้ก็เลยเป็นสิบนะคะ ต่อไปก็ตื้นขึ้นอีกหนึ่ง แล้วก็ไปอีกหนึ่งนะ ตอนนี้เป็นสิบ ระดับสามเคยเริ่มไว้ที่ห้านะ ก็เลยได้สิบลบห้าเหลือห้านะคะ อ่ะ ก็ตื้นขึ้นไปถูกไหม ก็เป็นระดับสองนะ แล้วก็ทางขวาก็จะเป็นสิบเอ็ด ต่อไป หนึ่งห้า หนึ่งห้าทำยังไง ตอนนี้สองแสดงว่าจะตัดลงไปที่อันที่สามถูกไหม อันที่สามเราก็เปลี่ยนเริ่มเป็นช่องสิบเอ็ดนะ ช่องสิบเอ็ดนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วไปอีกห้าถูกไหม ตอนนี้ก็เลยเป็นระดับสาม ตำแหน่งที่สิบหก อันถัดไปตื้นขึ้นมานะ แล้วก็ไปอีกหนึ่งช่อง ตื้นขึ้นมาทำไง ตอนนี้สิบหกใช่ไหม เริ่มไว้สิบเอ็ด ความกว้างคือเท่าไหร่ สิบหกลบสิบเอ็ดเหลือห้า เท่าเดิมก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าถ้ามากขึ้นค่อยเปลี่ยนนะ อันนี้คือความกว้างมากที่สุดนะคะ ถ้าได้น้อยลงก็เอาห้าไว้เหมือนเดิมนะ อ่ะ เสร็จแล้วได้เท่าเดิมนะ ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ เมื่อกี้ขึ้นขึ้นหนึ่งไปหนึ่งนะ ก็เลยกลายเป็นสองนะ แล้วก็ไปอีกหนึ่งก็จะเป็นสิบเจ็ดถูกไหมตอนนี้ พอไปลบหนึ่ง แล้วก็ไปอีกสอง ลบหนึ่งทำยังไง ตอนนี้สิบเจ็ดระดับสองเนี่ยเราเคยเริ่มไว้ที่สองถูกไหม ก็เลยได้กว้างเท่าไหร่สิบห้าถูกปะ ได้กว้างสิบห้า เสร็จแล้วระดับสองเราตื้นขึ้นไปถูกไหม ก็กลายเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็สิบเจ็ดก็เป็นเท่าไหร่สิบเก้า สิบเก้านะ อ่ะ เสร็จแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ลึกหนึ่ง เราจะเราจะปิดจบให้มันให้มันครบนะ เราจะปิดจบกลับไประดับศูนย์นะคะ ตอนนี้เขาไม่มีอะไรให้เราแล้วนะ เราก็ขึ้นไประดับศูนย์นะ ตอนนี้เราสิบเก้าเริ่มไว้ที่ศูนย์นะ แสดงว่าระดับหนึ่งเนี่ยกว้างสิบเก้านะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะว่าความลึกเท่าไหร่กว้างได้เท่าไหร่นะ เราก็มาดูว่าเรือของเราเนี่ยกว้างเท่าไหร่ เราจะเริ่มจากเรือลำเล็กก่อนนะ เล็กสุดคือสามนะคะ แล้วก็เริ่มเริ่มที่ลึกสุดนะ ลึกสุดเนี่ยมันรับได้แค่สามนะ กว้างได้แค่สาม ก็เลยได้ลึกสี่นะค่ะเอ่อลำลำนี้ได้ลึกสี่ ต่อมาอันถัดไปคือเรือกว้างสี่ เราดูลึกสุดเนี่ยมันไม่ได้แล้วเห็นไหม ก็เลยต้องขึ้นไปอีกระดับนะ ตอนนี้ลึกสาม ลึกสามมันได้ห้า สี่เนี่ยมันน้อยกว่าห้านะ เพราะฉะนั้นเรือลำนี้ก็ไปได้ลึกสามนะคะ อ่ะ ต่อไปเราดู กว้างสิบ กว้างสิบต้องไปไหน กว้างสิบ สามไม่ได้ห้าไม่ได้ก็ต้องเป็นสิบห้านะ ก็จะได้ลึกสอง ต่อไปสิบแปดนะคะ สิบแปด สิบแปดเนี่ย จะเห็นว่าสิบห้าก็ไม่ได้นะ ก็ต้องไปสิบเก้านะคะ ก็เลยได้ระดับหนึ่งนะ ต่อไปยี่สิบ ยี่สิบ สิบเก้าก็ไม่ได้นะ ก็เลยเหลือระดับศูนย์นะคะ ก็จะได้ตรงตามคำตอบที่เขาต้องการนะ สี่สามสองหนึ่งศูนย์ อ่ะ ดูตัวอย่างอีกสักอัน มันมีสองตัวอย่างใช่ไหม ดูตัวอย่างนี้นะ นี้พิกัดปัจจุบันเราคืออะไร ศูนย์ ศูนย์ เราจะลงหนึ่งไปหนึ่งนะ แสดงว่าความลึกที่หนึ่งเนี่ยเราเริ่มที่ศูนย์ เราเริ่มที่ศูนย์แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ลึกหนึ่งขวาหนึ่ง ลงอีกหนึ่งนะ แสดงว่าระดับสองเนี่ยเริ่มที่หนึ่งนะ แล้วเราก็ไประดับสองขวาสองถูกไหม ลงอีกหนึ่ง ระดับสามเราเริ่มที่สอง แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสามสาม ลงอีกหนึ่งนะคะ ไปอีกหนึ่ง อันนี้ก็จะเริ่มที่สาม แล้วก็ เปลี่ยนตรงนี้เป็นเท่าไหร่ สี่ สี่ ต่อไปขึ้นมั่ง ขึ้นหนึ่งไปหนึ่ง ตอนนี้ระดับสี่เราเริ่มที่สาม แต่ตอนนี้เราอยู่สี่ เพราะฉะนั้นมันจะได้กว้างหนึ่งนะ มันจะได้กว้างหนึ่งแล้วเราก็ขึ้นไประดับสาม แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นห้า ขึ้นอีกหนึ่งนะคะ ตอนนี้ห้าเริ่มไว้สอง แสดงว่ามันกว้างสามถูกไหม เราก็เปลี่ยนระดับเป็นสอง แล้วก็ไปเป็นหกนะคะ อันสุดท้ายลบหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้อยู่หกนะ เริ่มไว้ที่หนึ่ง แสดงว่ากว้างห้านะ ก็จะขึ้นไประดับที่หนึ่ง ขวาเจ็ด อันนี้ไม่มีแล้วนะ แต่ว่าเราจะกลับไประดับที่ศูนย์นะคะ เราก็เลยเอาเจ็ดลบศูนย์นะ ก็เหลือเจ็ด ก็จะได้ตามนี้นะคะ คือล่างสุดกว้างหนึ่งหน่วย ระดับถัดมาก็กว้างสาม กว้างห้า กว้างเจ็ด อย่างนี้นะ เรือ เรือสองหน่วยนะ เรือสองหน่วย เรือสองหน่วยก็เลยไปได้ระดับไหน ระดับนี้นะ ก็คือระดับสามนะ ลึก ลึกได้สามนะคะ เรือสี่หน่วยเนี่ย ก็เลยลึกได้สองนะ เอาพุตก็เลยเป็นสองสามนะคะ ตามนี้นะ ข้อนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ